สวัสดีเพื่อนๆชาว dice kingdom ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ อัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็กฎใหม่ของอาการถอนเงินของน้องหัวกลมนะครับ ก็ เพื่อนๆน้องหัวกลมทั้งหลายนะครับ ก็ต่างร้องจากกันเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้นะครับอ่ะคริปโตบอยก็จะชวนเพื่อนๆมาดูเกมนี้นะครับ ว่าอ่าทำไมนะครับ ทีมงานเขาถึงได้ปรับมานะครับ ก็เพราะว่านี่นะ วันนี้เล่นสดๆร้อนๆช่วงเช้านี้นะครับ ก็ยังเจอบอทอยู่นะนะครับ ก็อ่า อัปเดตมาจนถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วนะครับ ก็ยังเจอบอทอยู่เลยนะครับนะนี่มีพิมพ์ไปทักด้วย นะว่าอ้าวบอทกันหรือจ้านะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อาจจะยิ้มเนาะเวลามาเจอบอทนะครับ เพราะว่าเขาไม่กดเล่นอะไรเลยนะครับอ่ะดูนะ แล้วก็การ์ดเกิดก็ไม่ใช้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการทอยของเขานะมันดวงดีจริงๆนะครับนะ ตกนี่ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่เลยนะครับนะ ส่วนเกมนี้นะครับคริปโตบอยก็นำโด่งมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าไปตายตอนจบเนาะเพราะว่าแพ้ดวงตัวเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยคริปโตบอยทำคลิปนี้แพ้แล้วมาพานโทษบอทเบิร์ดอะไรงี้หรือเปล่านะ ทอยไม่ได้เองหรือเปล่าอะไรงี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับนะ อันนี้ก็คือที่จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ นั่นก็คืออ่าถ้าเรายังปล่อยให้มีบอทต่อไป หรือว่าให้มีผู้เล่นที่มาปั๊ม ไอ ดี นะครับ แล้วก็อ่ะถอนเหรียญออกเข้าไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะครับอ่าจนเกมนี้ก็อาจจะได้รับความเสียหายได้นะ แล้วก็อ่ะเราก็อาจจะสร้างรายได้จากเกมนี้ไม่ได้นะครับนะ เนื่องจากมีคนเอาอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ มาบอทมาปั๊ม ไอ ดี นะครับนะอ่าอย่างเงี้ยไม่ต้องเล่นอะไรเลยนะครับนะ เข้าเกมมาล็อกอินเข้ามาก็อ่าปล่อยจอยเล่นตามสบายเสียก็ไม่เป็นไรได้ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างนี้นะครับนะก็ คนเล่นกับบอทก็คนนะหัวจะปวดแทนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับนะถ้าเพื่อนๆเจออ่าเจอบอทนะครับ เจอปล่อยจออย่างนี้นะครับ หรือว่าผู้เล่นทั้งสองฝั่งนะครับ ชื่อตัวละครใกล้เคียงกัน แล้วก็เล่นมีแบบว่ายังไงล่ะ ช่วยเหลือกันลุมเราอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็อ่าเอาไป สอบถามกับทางทีมผู้พัฒนาหรือว่า จี เอ็ม ได้นะครับนะก็ทางทีมเขาก็จะช่วยกันตรวจสอบนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่ที่เราอ่ะจะช่วยกันทำให้เกมนี้นะครับ อยู่ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับนะสายฟรียังทำเงินจากเกมนี้ได้นะครับ แต่ว่าอ่ะถ้ามาเจอบอทเจอพวกปั๊ม ไอ ดี อย่างนี้นะมันก็อ่าเวลาทีมงานเขาทำกฎทำกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับ อย่างเช่น อ่าเมื่อจะถอนเงินก็ต้องอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีคะแนนแรงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับก็สายฟรีก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะแต่ว่าที่ทีมงานตั้งกฎอย่างนี้มาก็เนี่ยนะเพราะเพื่อป้องกันพวกนี้นะครับนะอ่าป้องพวกนี้ก็คือเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับเข้ามาปั๊ม ไอ ดี เข้ามาเล่นเข้ามาบอทอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่าเอารายได้ออกอย่างเดียวอย่างนี้มันก็จะไม่แฟร์ทุกฝ่ายนะทั้งน้องหัวกลมที่อ่าชอบเล่นตั้งใจเล่นเกมนี้เองรวมไปถึงเพื่อนๆที่มีตัว dicer ด้วยนะครับก็อ่าอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์กับทุกคนนะรวมไปถึงไม่แฟร์กับทีมงานด้วยนะนะครับพวกนี้ก็อยากอยากให้เพื่อนๆนะทุกคนนะครับนะที่เจอพวกบอทพวกอะไรอย่างนี้ก็ช่วยกันเนาะนะครับนะเกมนี้จะได้อยู่ไปนานๆนะให้เราเล่นหัวร้อนไปเรื่อยๆนะครับ หากดูเกมนี้นะครับนะอ่าแล้วก็ฟังคริปโตบอยไปด้วยก็จะเห็นว่าอ่าหัวกลมสีเขียวก็หัวกลมสีฟ้านะครับนะปล่อยจออย่างเดียวเลยนะครับนะไม่ไม่กดเล่นลูกเต๋าด้วยแล้วก็การ์ดเกิดก็ไม่ใช้นะครับนะตรงนี้นะหัวร้อนจริงๆเลยนะครับนะคริปโตบอยก็ตาสุดท้ายนี่นะตาสุดท้ายจะจบอยู่แล้วนี่อันดับที่หนึ่งนะนำอยู่ เก้าแสน กว่านะครับนะก็คิดว่าโอ้ยเจอบอทกรุบๆไปแล้วสบายๆนะไม่มีอะไรมากนะครับจบเกมรับ สามสิบ เค เอ็ม แง้มๆกาแบบว่าตานี้ใสๆแน่นอนนะครับแล้วก็จะอ่าแคปรูปไปส่งให้กับทีมงานแบนบอทให้อย่างสบายใจนะครับนะจังหวะนี้ก็อ่าดูสินะกดหมดหลอดกาจะไปให้ไกลๆกดเปรี้ยงเข้าเบอร์สามลงบ้านน้องหัวเขียวนะครับเรียบร้อยตกอันดับที่สามไปเลยนะครับก็ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเจอบอทก็มาช่วยกันแบนให้หมดไปนะจ๊ะ